สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาดนตรีพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูชินนะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เรื่องของสัญลักษณ์นะครับมือใช่ไหมครับโน้ตดนตรีใช่ไหมครับว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับนักเรียนจำได้แล้วใช่ไหมครับในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนนะครับมาเรียนรู้ในเรื่องของอุปกรณ์นะครับสำหรับการเล่นดนตรีของเรานะครับอุปกรณ์ของเราคืออะไรครับในรายวิชานี้ นะครับเมโลเดียนนะครับเรารู้หรือยังนะครับว่าเมโลเดียนมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยว ในคาบนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูและไปเรียนรู้เกี่ยวกับเมโลเดียนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของเมโลเดียนกันนะครับนักเรียนแต่ละคนได้รับเมโลเดียนไปแล้วใช่ไหมครับบางคนก็มีเมโลเดียนหลากหลายสีสันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับส่วนสำหรับของครูนะครับจะมีเมโลเดียนมาให้นักเรียนรู้ด้วยกันนะครับของครูนะครับจะเป็นลักษณะกระเป๋าเป็นแบบนี้นะครับบางคนเป็นกล่องเป็นอะไรเป็นพลาสติกหรือบางคนเป็นกระเป๋ามาไม่ต้องตกใจนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับในเมโลเดียนในอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนสำรวจไปพร้อมๆกันกับครูนะครับ เปิดมานะครับ ในอุปกรณ์นะครับจะมีสิ่งนี้อยู่นะครับ นี่นะครับมีสายนะครับเขาเรียกว่าปากเป่านะครับปากเป่านะครับแต่ละคนจะมีเป็นสายออกมานะครับเป็นตัวเชื่อมต่อนะครับนะครับตัวนี้ไว้สำหรับเชื่อมเข้ากับ เครื่องดนตรีของเราและส่วนนี้นะครับไว้สำหรับให้เราไว้เป่านะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ ปากเป่าอีกตัวหนึ่งครับเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับบางคนจะเป็นแบบแบนบางคนจะเป็นแบบกลมนะครับแต่ของครูนะครับจะเป็นแบบ กลมๆแบบนี้นะครับนะครับซึ่งนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวเมโลเดียนนะครับเมโลเดียนนะครับเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับให้นักเรียนสำรวจให้ดีๆนะครับว่ามีการชำรุดนะครับเสียหายตรงส่วนใดหรือไม่นะครับข้างหลังนะครับ จะมี นี่นะครับเป็นสายนะครับเป็นสายแบบนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องไปกระชากนะครับให้ค่อยๆดึงมานะครับแล้วให้เรานะครับเอานิ้วทั้ง4นิ้วนะครับเรียงชิดติดกันนะครับยกเว้นนิ้วโป้งนะครับสอดเข้ามานะครับข้างที่เราถนัดที่สุดนะครับสอดเข้ามาในช่องนี้แล้วเอานิ้วโป้งนะครับไว้อยู่ด้านนอกนี้นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็กำไว้เพื่อเป็นการป้องกันนะครับให้ยึดติดนะครับกับอุปกรณ์ของเรานะครับ นะจะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้สีขาวๆนะครับ เขาเรียกว่าลิ่มนิ้วนะครับลิ่มนะครับ หรือปุ่มกดนะครับสำหรับนักเรียนนะครับ ปุ่มกดตัวนี้ของนักเรียนสีขาวนะครับ จะมีทั้งหมด 19 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนสีดำนะครับ สีดำจะมีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกันนะครับ สีดำจะมีทั้งหมด 13 ตัวด้วยกันนะครับ ข้างล่างจะมี 19 นะครับ ส่วนสีดำจะมีทั้งหมด 13 ตัวนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับนำสายนะครับ เป็นตัวปากเป่าแบบมีสายนะครับ เอามาเสียบตรงช่องนี้นะครับนักเรียนมีช่องอยู่แล้วใช่ไหมครับ นักเรียนเสียบได้เลยครับ พอเสียบเสร็จแล้วปุ๊บจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับในการเป่านะครับ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกดนิ้วแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะพาไปดูอีกทีนึงครับ ครับนักเรียนนะครับ เรามาดูวิธีการกดนะครับ วิธีการกดก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการกดนั้นนะครับ นักเรียนนะครับอย่าลืมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวโน้ตหรือแต่ละลิ่มนะครับ มีตัวโน้ตอะไรบ้างให้ไปเขียนเอาไว้นะครับ เรามาดูลิ่มตรงนี้ก่อนนะครับลิ่มตรงกลางนี้ระหว่างช่องที่2นี่นะครับ เห็นไหมครับ ช่อง 1 กับช่อง2นี่สีดำตรงนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงโดนะครับ ตัวต่อไปเสียงเร ตัวต่อไปครับ เสียงมี ตัวต่อไปเสียงฟา เสียงซอน เสียงลา เสียงที นะครับ พอได้ทั้งหมด7เสียงแล้วเอามันเหลือ นี่มันเหลือนักเรียนเขียนได้เพิ่มนะครับ ก็ไปเสียงโด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด เร มี และเสียงสุดท้ายนะครับจะเป็นเสียงฟานะครับ อย่าลืมไปเขียนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวโน้ตแต่ละตัวที่เราจะเป่าใน สัปดาห์ต่อไปหรือในอนาคตเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการกดลิ่มนิ้วนะครับของเมโลเดียนนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าแต่ละลิ่มนั้นมีเสียงอะไรบ้างนะครับ มาดูเสียงที่1กันนะครับ เสียงที่1นะครับ เสียงนี้ใช่ไหมครับ เป็นเสียง โดใช่ไหมครับ เสียงที่2ครับ เป็นเสียงเรใช่ไหมครับ เสียงที่3ครับ เป็นเสียงมีใช่ไหมครับ เสียงที่4ครับ เป็นเสียงฟานะครับ เสียงต่อไปครับ เป็นเสียงซอนใช่ไหมครับ เป็นเสียงลาใช่ไหมครับต่อไปครับ เป็นเสียงทีต่อไปครับ หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วใช่ไหมครับมีทั้งหมด7เสียงด้วยกันนะครับครูจะไล่อีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมด7เสียงนะครับจะมีลักษณะเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการกดลิ่มนิ้วของเมโลเดียนแต่ละตัวนะครับว่าใช้นิ้วในการกดอย่างไรบ้างนะครับบางคนกดแบบนี้นะครับทีละตัวทีละตัวทีละตัวไปเลยนะครับไม่ถูกต้องนะครับเรามากดให้ถูกต้องกันดีกว่านะครับเริ่มที่ตัวที่1นะครับจากตัวที่1นะครับใช้นิ้วโป้งนะครับใช้นิ้วโป้งของเรานะครับในการกดเข้าไปนะครับ เป็นเสียงโด ต่อไปนิ้วชี้เร นิ้วกลาง มีต่อไปนิ้วโป้งอีกครับ ฟา ต่อไปครับซอน ลา ทีนิ้วนะนิ้วสุดท้ายครับนิ้วก้อย เสียงโด นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะกดแล้วก็เป่าให้นักเรียนฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงโดนะครับ เสียงเรนะครับ เสียงมีนะครับต่อไป เสียงฟานะครับ เสียงซอนนะครับ เสียงลานะครับ เสียงทีนะครับ เสียงโดนะครับครบแล้วใช่ไหมครับโน้ตนะครับตั้งแต่เสียงโด โดเสียงที่1แล้วก็โดเสียงสุดท้ายนะครับ ในเมื่อเราเป่าได้แล้วนะครับ เราเริ่มฝึกทักษะไปเรื่อยๆนะครับ ทำตามครูนะครับ เมื่อเราไล่ขึ้นนะครับไปแล้วจากนี้ไปนี้ใช่ไหมครับจากซ้ายไปขวาเราก็ต้องไล่ลงนะครับจากขวามาซ้ายนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ได้แล้วใช่ไหมครับนักเรียนนะครับ นี่คือวิธีการ ครับนักเรียนนะครับได้เรียนรู้นะครับวิธีการกดแล้วใช่ไหมครับการกดอะไรเอ่ยการกดลิ่มนิ้วของเมโลเดียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าใช้นิ้วนะครับใช้นิ้วทั้ง 5 นิ้ว แล้วก็แยกวิธีการกดกันอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับครูจะให้แบบฝึกทักษะนักเรียนนะครับ ก็คือเพลงช้างนะครับ ให้นักเรียนกลับไปนะครับ ฝึกทบทวนวิธีการกดตามบทเพลงที่ครูส่งให้นี้นะครับ อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับนักเรียน สวัสดีครับ